แม็กเดอะสตาร์ฝากถึงใคร ถึงเวลาใช้กรรมจำไม่ลืมโดนดูถูกก็เพราะว่าไม่ดังนี่แหละทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งกันเลยละค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่ยถึงใครกันแน่เมื่อจู่ๆอดีตนักร้องหนุ่มอย่างแม็กจิรายุทธขันธยศหรือว่าแม็กเดอะสตาร์4ออกมาฟาดข้อความแบบสุดอัดอั้นตันใจมานานค่ะโดยระบุยาวเหยียดเอาไว้ดังนี้ค่ะยังจำได้ดีวันที่เรานี่โดนจิกกัดกลางโต๊ะอาหารต่อหน้าดาราหลายๆคนว่าเราทำไมงานน้อยไม่มีงานความรู้สึกคือตอนนั้นเนี่ยหน้าชาไปหมดเลยยิ้มกบเกลื่อนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาคงพูดเล่นแหละเราก็รู้ตัวนะว่าเราเนี่ยไม่ดังงานน้อยแต่ไม่ต้องเอาเราไปขายหน้าต่อคนอื่นหรอกเรามีจิตใจเราอายเป็นและมันทำให้เราไม่กล้าไปเจอพี่ๆที่เราเคารพรักอีกด้วยและไม่กล้าบอกเหตุผลด้วยซ้ำซึ่งเราก็เก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวทำสิ่งที่รักต่อไปแล้ววันหนึ่งเขาคนที่จิกกัดเราก็ unfollow Instagram ก็ชัดเจนดีว่าเขาน่ะไม่ชอบเราไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะรู้แต่ว่าวันนี้คือโชคดีมากครับพร้อมกับติดแฮชแท็กร้อนๆว่าไม่ได้หมายถึงใครไม่ได้พูดชื่อใครเท่านั้นยังไม่พอนะคะหนุ่มแม็กยังฝากข้อความอีกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องชดใช้กรรม 3-4 ปีที่ผ่านมาผมอดทนมาตลอดให้สังคมสอนคุณดีกว่าเอ๊ะงานนี้จะหมายถึงใครกันแน่คงต้องรอติดตามกันละค่ะ